สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนมินี้หลวงตาจันทร์ค่ะ เซฟไว้ค่ะ ต่อมาเลขนำลาภอาจารย์อู่บางบอนค่ะ เซฟไว้ค่ะ ต่อมาเลขนำลาภอาจารย์ช้างค่ะ เซฟไว้ค่ะ ต่อมาคำชะโนดค่ะ เซฟไว้ค่ะ ต่อมาอาจารย์ปักธงชัยชุดบนค่ะ เซฟไว้ค่ะ ต่อมาอาจารย์ปักธงชัยชุดล่างค่ะ เซฟไว้ค่ะ ต่อมาหลวงตาจันทร์ชุดที่ 2 เซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดเณรแก้วค่ะ สองตัวบนชุดเต็มงวดที่ผ่านมาเข้า 79 ค่ะ งวดนี้มี 19 16 13 10 29 26 23 20 39 36 33 30 49 46 43 40 ค่ะ ต่อมาให้ด้วยใจค่ะ สองตัวบนล่างเข้ามา 3 งวดค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 32 ล่างค่ะ งวดนี้มี 54 64 74 52 62 72 58 68 78 ค่ะ ต่อมามหาอุดค่ะ เซฟไว้ค่ะ ต่อมาแอดเณรแก้วค่ะ สองตัวล่างชุดเต็มเซฟไว้ค่ะ ต่อมาอาจารย์โอค่ะ เลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้า 2 ค่ะ งวดนี้ให้เด่น 1 เด่น 2 เด่น 3 ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 7 และ 9 งวดนี้ให้เด่น 3 เด่น 4 เด่น 5 ค่ะ ต่อมาเลขแปดทิศค่ะ เซฟไว้ค่ะ ส่วนมินี้สองตัวบนมี 02 03 12 13 สองตัวล่าง 04 05 14 15 ค่ะ ต่อมาอาจารย์ไก่แก้วค่ะ เลขวิ่งบนล่างงวดที่ผ่านมาเข้า 9 บนและ 3 ล่างค่ะ งวดนี้ให้เด่น 1 เด่น 3 เด่น 5 ค่ะ ต่อมาแอดธนพัฒน์ค่ะ เลขวิ่งบนงวดที่ผ่านมาเข้า 9 ค่ะ งวดนี้ให้เด่น 8 เด่น 2 เด่น 6 ค่ะ ต่อมาแนวทางสองตัวล่างค่ะ มี 20 24 22 26 29 25 32 31 35 33 36 39 ค่ะ ต่อมาแอดประกอบค่ะ วิ่งให้เด่น 0 เด่น 1 สามตัว 109 408 113 516 สองตัว 01 09 04 08 11 13 15 16 ค่ะ ต่อมาแนวทางเลขวิ่งบนอย่างเดียวค่ะ มี 26 36 46 56 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ